ว้าย <laughs> ฝนตกใส่ ฝนลินอ่ะ วะน่ะลืม <laughs> ฝนละลืม สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> ก่อนอาวุธประจำตัว ประจำกาย วันนี้มาทำอะไรวะตี เอาให้ทาย ทายมาให้ถึกนะ ทายมาให้ถึกเด้อว่าวันนี้ปยาทำอะไร ทายมาให้ถึกนะจ๊ะ ทายไม่ถึกมันใหญ่ไม่ให้กินนะจ๊ะ บอกก่อนเด้อ ทายให้ถึกว่าวันนี้ปยาทำอะไร ทายยัง ทายไม่ถูกไม่ได้กินได้เนี่ย มาทำข้างมันไข่ อย่าบอกเด้อ อย่าบอกใครเด้อว่าปยาบอกเด้อ มาทำข้างมันไข่ โอ้ย นี่ เราก็จะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไป พอเลี้ยงไปเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้เชือกผูก ตอนนี้ก็ตอกลักให้มันได้ก่อนเนาะ เพราะว่า เขาออก ยาวแล้ว เดี๋ยวเขาจะคานละโกบละเกบละโกบละเกบไปเรื่อยเปื่อย <laughs> คานละโกบละเกบ ถ้าถ้าถ้าไม่รู้ความหมายคำว่าละโกบละเกบก็ไปหาใน Google Chrome มันแหละ <laughs> ไปหาพี่กูเด้อ นั่นแหละ พี่กูรู้ทุกอย่าง ลองทำไม งัวน่ะลอง มันจะคานละโกบละเก็บแล้วเราก็จะทำยากเนาะตอนเพราะว่าตอนนี้เขายาวเลยนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเชือกมาผูกใช่ไหม คนที่เคยปลูกแตงอาจจะรู้ว่าทำแบบไหนนะพอผูกเชือกปุ๊บเขาก็จะขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวจะพามาดูตอนเขามีผลผลิตมันไข่ใครไม่รู้จัก ใครไม่รู้จักคอมเมนต์มาเด้อ ว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงถามได้นะจ๊ะว่าหัวเขาเป็นแบบไหนปยาจะได้อธิบายถูกปยาเอามาน่ะมันก็ออก ออกหน่อแล้วเนาะแทงหน่อยาวแล้วแหละแทงบางอันนะแทงหน่อแล้วอันนี้เพิ่งจะออกนี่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 ปยาก็เอามาหลายหลายหัวเด้อหัวน้อยๆขนาดนี้โปมือก็มีจิ้ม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 ใส่ด้วยกัน ขึ้นมีมันเทศด้วยเด้ ใครดูอยู่ ไหวเลยอันนี้มันเทศ เทศอยู่ตอนนี้เทศอยู่ ตอกลักสุดท้ายก่อนเด้อเดี๋ยวก็เดี๋ยวทุกคนจะว่าโอ้ปยาเนี่ยเว้ยไปเปื่อยไปแท้ เอา คือบ่ลงหลุมแล้วบัดนี้คือตอกบ่เข้าละอันนี้ เดี๋ยวก่อนเล็งก่อน เอา อันนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วให้พ่อบ้านมาตอกมันสูงโพด ไม้มันสูงโพดต้องให้พ่อบ้านมาตอกลง เพราะว่าปยาตัว ตัดไม้มาสูงโพดน้องปยาไม่ได้เตี้ยเด้แต่ พ่อบ้านตัดไม้มาสูงโพด เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเดินก่อน บัดที่นี้เราก็จะมาใช้อันนี้เอง ใช้เชือกนี่ผูก นะจ๊ะ แล้วก็เอาเชือกเขียวเนี่ยมาผูกเนาะ พอผูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ผูกยอด ยอดมันนี่แหละ ยอดมันหรือยอดอะไรล่ะ มันจะนั่นหรือเปล่าเนี่ย มันจะลื่นหรือเปล่าฮะ มันจะลื่นหรือเปล่า พันเหรอ อันนี้พันไหม วน คนนั่งบอกก็มีได้ทุกคน กงโค้งตูดกงโค้ง หันหลังให้เพื่อนๆเด้อ เชือกอันนี้น่ะ มันย่านมันย่าน ย่านมันลูดน่ะ คนขี้หายเนาะ ปลูกอะไรก็งามได้ละทุกคน คนภาษาเอาหัวมันมาถิ่มลงดินซื่อๆก็ได้ งามเวอะงามเวอะงามบ่ล่ำบ่เหลืองามบ่เผื่อแผ่ไผ คุณนะ อันนี้ยังไม่ได้ โชว์วิธีการใส่ปุ๋ยนะ ถ้าใส่ปุ๋ยนะ เรียบร้อย ตาย ตายด้วยน้ำมือ <laughs> เนี่ย เราก็จะวนไปอย่างนี้แหละจ้า เนี่ยเห็นไหม ทำฉาโผดมันก็ยาวแล้ว ฝนก็มาอีกแล้ว ฝนน่ะไม่ย่านดอก ย่านแต่บ่มานี่แหละ มืดสามปีสี่ชาติแล้วยังไม่มาเลย จากไปติดอยู่ไหน อื้อ อื้อ ยุง กัดจนเลือดแดงเป็นแล่น ยังไงนี่ อันนี้ ฮะ ตัดเหรอ ตัดทำไมอ่ะ ก็ตัดส้นหัวนู้นแล้วเนาะ เชือกมันเป็นเชือกอันนี้น่ะ ทุกคนว่าลื่นไหม พ่อบ้านบอกว่าลื่นบ่ลื่น มันบ่รูดดอก เดี๋ยวค่อยดูเด้อ เวลามันขึ้นน่ะ มันไม่ได้แบบ อ่อนละทวยเด้เนาะ ทุกคนว่าไหม มันก็ โอ้ มันตั้งหลายหลุมมันยืดกันลงอย่างนี้น่ะ เข้าใจไหม เข้าใจปะยาไหมทุกคน แต่พ่อบ้านน่ะเข้าใจยากยาก มันไม่ได้ มันนั่นนะ มัน มันนั่นหว่าเธอเธอมันไม่เป็นไรหรอกคนเด้เพิ่นน่ะ มันไม่ได้หัวเดียวนะ มันไม่ได้เครือเดียวแม่ แล้วพอดูเชือกนะเส้นตะกะปิดเดียวนี่ จะลองทำไมนักหนีนักหนา นก อืมทะเลาะก็นกไปละเดี๋ยวบัดทีนี้ มันไม่ธรรมดาหรอกเด้ ตัดตรงนู้นก่อนเนาะ มีดไปก่อนเด้อมีด เออ ไป โชคดี ห่างกันแค่ไหน อึ๊บ ระดับนี่เหรอ นั่นแหละเนาะ เอาห่าง เอาทีๆกันก็ได้ดอกเนาะ เผื่อมันนะ เผื่อมันแบบห่างกันโพดมันจะ โอ้ สิรุดเลย เชือกสิรุดพอสิมายุงของเขาเขาก็ฉี เอาอีกแหละ จริงๆแล้วมันอันนี้น่ะเขาไม่ได้ปลูกปลูกมาทำข้างเองหรอกทุกคนเขาปลูกใส่ต้นไม้แต่คราวนี้ต้นไม้ของเราน่ะมันมีแต่ ฮะ เนี่ยเหรอ มันอันนี้น่ะ เขาปลูกใส่ต้นไม้เนาะ เพราะว่า มันจะได้แบบ ไม่ต้องทำข้าง โอ้โหต้นไม้ทั้งต้นเนาะมีแห้งขึ้นโอ้ยสงสัยไม่ได้ไปเลี้ยงงัวอีกเด้อวันนี้ งัวสั้นนี่ ก็ได้ ฝนก็ตก ฝนก็ตกย้อยแง่แง่ง เออ เออเข้าต้นมะกรูดเลยตา ฝนตกเด้อทุกคนเด้อ จะแล้วไหมเนี่ย ไม่แล้วก็ต้องทำให้แล้วแม่ ไม่งั้นมันจะคาราคาซัง เพราะว่ามันเราก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ฝนตกได้ทุกคน ไม่ธรรมดานะเนี่ย คุณอ่ะ อุตส่าห์นั่งตากฝนทำ ก็ยังไม่อยากจะตกอีกเนาะ จะขยันนี่ ซ้ำว่าฝน อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน มาเถอะ เราจะได้เอ เอากี่ชั้นนี่ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูอีกที่หนึ่งก็ตอนที่เขาขึ้นข้างเนาะแล้วก็มีหมากมีอะไรแหละตอนมามัดยอดเขานั่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เก็บเก็บอุปกรณ์ ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกไปแน่เด้อ ลืมของ